โฟร์-เบเบ้แชะภาพคู่ประชันความสวยแบ๊วตำนานเน็ตไอดอลรุ่นแรกไหนใครทันบ้างโฟร์ ศกลรัตน์แชะภาพคู่เบเบ้ธัญชนกประชันความสวยแบ๊วตำนานเน็ตไอดอลรุ่นแรกเรียกได้ว่าแจ้งเกิดความโด่งดังมาตั้งแต่สมัยเป็นเน็ตไอดอลรุ่นแรกเลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องนักแสดงสาวโฟร์ ศกลรัตน์วรอุไรและเบเบ้ธัญชนกฤทธินาคาที่ล่าสุด 12 ธันวาคม 2566 ทั้งคู่ก็ได้มาปะกันพร้อมกับแชะภาพอวดความสวยประชันความแบ๊วสู้กล้องและอวดลงอินสตาแกรมให้แฟนๆได้ชมโดยงานนี้เบเบ้ธัญชนกก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าหัวหน้าแก๊งเด็กดีพร้อมกับรีสตอรี่ IG เผยให้เห็นภาพสมัยวัยละอ่อนมาเทียบกับปัจจุบันชัดๆและมีแคปชั่นแซวว่าเน็ตไอดอลรุ่นแรกของจริงขณะที่ทางด้านโฟ ศกลรัตน์ก็ได้โพสต์ภาพแบลสุดพลังคู่กับสาวเบเบ้ลงอินสตาแกรมพร้อมกับระบุแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าเน็ตไอดอลรุ่นแรกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทันกันไหม55 และหลังจากที่ได้เห็นโสภายดังกล่าวแล้วนั้นบรรดาแฟนๆ ก็ไม่พลาดพากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ความคิไว้และความฮอตฮิตติดบอร์ดเด็กดีของทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว